สวัสดีครับ ผมโค้ชปูแน่นครับ ตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะครับผม ก็มาในคลิปนี้เป็นคลิปที่ผมยินดีที่จะนำเสนอคอนเทนต์นี้มาก ๆ เลยครับผม เนื่องจากว่าผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการออกกำลังกายนะผม ซึ่งเป็นรูปแบบการออกกำลังกายที่ดีที่สุดในโลกนะครับผม เป็นท่าออกกำลังกายที่ดีที่สุดในโลก มันถูกยกย่องว่าเป็น King of Exercise ครับ คือเป็นราชาแห่งการออกกำลังกายเลยนะครับผม จริงๆเนี่ยหลายๆคนเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นสายต่างๆนะในเรื่องของการออกกำลังกายไม่ว่าจะเป็นโยคะพิลาทิส calisthenics หรือว่าจะไปต่อยมวยหรืออะไรก็ตามครับผมนะครับผมเซิร์ฟสเก็ตนะว่ากันไปนะครับผมตอนนี้ก็คือฮิตๆใช่ไหมนะครับผมแต่มันมีเอ็กซ์ไซส์อยู่อันนึงครับผมที่เราไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้เลยครับผมว่ามันคือราชาแห่งการออกกำลังกายจริงๆนะครับนั่นก็คือการ squat นั่นเองครับผมครับหลายคนอาจจะบอกว่าโอ้โหอะไรวะ squat squat มันจะมาเหนือกว่าการไปเซิร์ฟสเก็ตได้ไงการ squat มันจะไปเหนือกว่าไอ้ calisthenics ได้ไงเขาทำท่าพิสดารนู่นนี่นั่นกันนะครับผมจะบอกอย่างนี้ว่ามันคือ King of Exercise จริงๆเว้ยมันคือสุดยอดของการออกกำลังกายที่มีอยู่บนโลกใบนี้จริงๆครับผมไม่รู้ไม่ว่าใครก็ตามครับที่คิดท่า squat ขึ้นมาครับผมผมยกมือไหว้ขอบคุณตรงนี้เลยครับผมขอบคุณมากที่คิดมันขึ้นมาครับเพราะว่ามันช่วยเราได้มากจริงๆครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังว่ามีอะไรบ้างนะเกี่ยวกับเรื่องของประโยชน์นะครับผมซึ่งวันนี้ผม list มาทั้งหมด ห้า ข้อด้วยกันครับผมที่คุณจะได้ประโยชน์จากการฝึก squat เพียงอย่างเดียวเอาไหมแบบว่าคือมันคือเจ๋งจริงๆแล้วก็ยินดีนำเสนอจริงๆครับผมหลายคนมองข้ามการ squat ไปนะครับผมมองข้ามการเล่นขามองข้ามการเล่นขาไม่เท่าไหร่แต่จริงๆแล้วเนี่ยคือถ้าเกิดคุณเริ่มจะออกกำลังกายนะผมคุณเริ่มที่จะสนใจในเรื่องของสรีระรูปร่างสุขภาพนะครับผมการ squat คือท่าหลักๆแล้วก็ท่าแรกๆที่คุณจะต้องฝึกให้เป็นเลยทีเดียวนะครับผมเพราะว่ามันมีประโยชน์โคตรเยอะเยอะจริงๆเหมือนผมเวอร์นะแต่เยอะจริงว่ะนะครับผมเดี๋ยวมาฟังกันว่ามีอะไรนะนะครับผมเอาอย่างแรกก่อนครับผมก็คือเรื่องของการที่ทำให้แกนกลางลำตัวของเราแข็งแรงนะครับผมหลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยแล้ว squat ไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องของแกนกลางลำตัววะนะครับผมผมบอกว่างี้นะครับผมมันมีผลโดยตรงต่อการฝึกแกนกลางลำตัวของเราเลยแหละนะครับผมต้องบอกก่อนพื้นฐานของการฝึก squat ครับผมนะครับเอาท่า back squat นะก็คือการแบบแบกบาร์อยู่บนบ่านะครับผมแล้วก็ squat ลงไปนะครับการฝึกท่า back squat ตัวนี้ครับผมนะครับมันไม่ได้กระตุ้นแค่กล้ามเนื้อขาเรานะครับแน่นอนคือขามันต้องทำงานเป็นหลักอยู่แล้วถูกไหมนะครับในการเคลื่อนไหวนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับผมนะครับมันจะมีกล้ามเนื้อชิ้นอื่นอีกนะครับผมถามว่ากล้ามเนื้อขาเนี่ยทำงานมีมัดไหนที่ทำงานบ้างนะผมพูดเลยว่าทุกมัดตั้งแต่เอวลงไปนะผมไม่ว่าจะเป็นก้นนะครับผม เป็น quad hamstring นะผม adductor น่องนะครับผมคือทุกอย่างทำงานหมดข้อต่อที่อยู่บริเวณสะโพกและเข่าและข้อเท้าทำงานร่วมทั้งหมดนะครับผมนี่คือ lower body ที่มันถูกทำงานใช่ไหมนะครับผมแต่นอกเหนือจากนั้นครับผม upper body ก็ยังถูกกระตุ้นด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแกนกลางลำตัวนะครับผมเวลาเราแบกของหนักอยู่เหนืออยู่บนบ่าเรานะครับผมจะมีกล้ามเนื้อหัวไหล่นะครับผมกล้ามเนื้อบ่าที่ทำงานนะครับผมจะมีกล้ามเนื้อแขนที่จะต้องล็อกไว้นะครับผมจะมีกล้ามเนื้อหัวไหล่ที่จะต้องแบบเหมือน control มันไว้กล้ามเนื้อแผ่นหลังที่จะต้องคอยล็อกมันไว้ครับผมนะครับเวลาเราเคลื่อนไหวลงนั่งแล้วลุกขึ้นครับผมนะครับกล้ามเนื้อนะครับผม สอง ร้อยเจ็ดสิบห้า มัดนะครับผมโดยเฉลี่ยจะถูกกระตุ้นขึ้นพร้อมกันไม่ว่าจะเป็นมัดเล็กมัดน้อยมัดใหญ่นะครับผมทุกๆมัดทำงานพร้อมกันทั้งหมดนะครับผมในการเคลื่อนไหวเพียงแค่ครั้งเดียวจากการฝึกท่า squat นะครับผมซึ่งไม่มีเอ็กซ์ไซส์ไหนบนโลกใบนี้ที่สามารถทำได้ โอเคไหมนะครับผมต่อให้คุณไปฝึก calisthenics ต่อให้คุณไปฝึกพิลาทิสไปเล่นโยคะ ก็ไม่มีเอฟเฟกต์นี้จะไม่เกิดปรากฏการณ์นี้ครับผมที่กล้ามเนื้อหลาย ๆ มัดทำงานพร้อมกันทั้งหมดได้ขนาดนี้ และมีการ activate ได้หนักมากขนาดนี้ครับผม โดยมันมีงานวิจัยครับผมของ Journal of Human Kinetics ครับผมได้พูดไว้ได้ทำการวิจัยไว้ในการฝึกท่า back squat เมื่อเทียบกับการ plank ครับผมหลาย ๆ คนอาจจะบอกว่าเฮ้ยการฝึกแกนกลางลำตัวที่ดีที่สุดก็คือการ plank ใช่ไหมนะครับผมผมบอกอย่างนี้ plank เนี่ยคือการเอ็กซ์ไซส์ที่ดีครับผมคือการฝึกกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวที่ดีมาก แต่อย่างไรก็ตามครับผมนะครับงานวิจัยนี้ครับผมได้ได้ทำการเปรียบเทียบว่าการฝึกท่า back squat กับท่า plank เนี่ยมันมีความแตกต่างกันขนาดไหนในเรื่องของการกระตุ้นกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวนะครับผมในงานวิจัยนี้ครับบทสรุปพบว่าการทำท่า back squat ครับผมช่วยทำให้กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวถูกกระตุ้นได้หนักกว่าการฝึกท่า plank แบบมีนัยสำคัญคือแบบคือแบบต่างกันลิบลับเลยครับผมเนื่องจากว่าเวลาเราทำท่า squat ครับผมมันมีน้ำหนักอยู่บนบ่าเรานะครับผมเวลาเราเคลื่อนไหวขึ้นลงครับผมนะครับแกนกลางลำตัวต้องทำงานอย่างหนัก เพื่อทำให้ตัวเราเนี่ยยังคงตั้งตรงอยู่ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับผมเมื่อมันเมื่อเทียบกับการฝึกท่า plank แล้วซึ่งเป็นการที่แบบทำให้ตัวมันขนานกับพื้นใช่ไหมทำตัวตั้งขึ้นมาแล้วก็ให้มันขนานกับพื้นครับผม plank จะเป็นการฝึกเพื่อ endurance เป็นส่วนใหญ่ แต่ไม่ใช่ core strength มันไม่ใช่การ activate กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวมากขนาดเท่ากับที่ squat มันทำได้นะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับผมการ squat จะช่วยทำให้แกนกลางลำตัวของคุณมันมีความแข็งแรง มีความกระชับ มีความแน่น โอเคไหมนะครับผม ซึ่งความแข็งแรงของแกนกลางลำตัว ความกระชับความแน่นของแกนกลางลำตัว ส่งผลถึง posture ของเรานะครับผม คือสรีระของเรานั่นเองทำให้เรามีสภาวะที่หลังตรงนะครับผม มันมีคำคำหนึ่งครับผมที่เทรนเนอร์ทุกคนรู้จักนะครับผมก็คือถ้า proximal area มันดีนะครับผม distal area คือดีทั้งหมดนะครับผม proximal คือส่วนที่อยู่ตรงกลางนะครับผม ถ้าแกนกลางลำตัวดีนะครับผม distal area distal area คือส่วนที่แบบคือขึ้นบนและลงล่างก็จะดีทั้งหมดครับผม มันจะมีความ balance เกิดขึ้นทั้งหมด เพราะฉะนั้นแกนกลางลำตัวนะครับผม ถ้าดีนะครับผมสรีระทั้งร่างกายของเราก็จะดีตามไปด้วยนะครับผม เพราะฉะนั้นการ squat จะช่วยทำให้แกนกลางลำตัวของเรามันมีความแข็งแรงเพิ่มมากขึ้นทำให้เรามีสรีระที่สวยงามนะครับยืนหลังตรงนะครับผม อาการปวดหลังนะครับผมก็จะน้อยลงเนื่องจากว่าแกนกลางลำตัวของคุณมันมันมีความแข็งแรงเพิ่มมากขึ้น และที่สำคัญก็คือมันทำให้ร่างกายของเราครับผมมีความ balance นะครับผมทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะครับผมแล้วก็ทำให้สรีระของเรามันมีความสวยงามนั่นเองนะอย่างที่ผมบอกไปนะครับผมเพราะงั้นนี่คือความเจ๋งข้อที่ หนึ่ง ของการฝึกท่า squat นะครับผมมาในข้อที่สองครับผมการ squat นะครับผมช่วยลดความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดอาการบาดเจ็บนะครับเนื่องจากว่าเวลาเรา squat ครับผมนะครับมันจะมีเอ็นนะครับข้อต่อและกระดูกครับผมที่จะถูกกระตุ้นจากการที่เราแบกบาร์หรือว่าถือน้ำหนักไว้แล้วก็ squat ลงไปครับผมนะครับเมื่อเราฝึกกล้ามเนื้อเหล่านี้ครับผมฝึกทั้งเอ็นทั้งข้อต่อทั้งกระดูกครับผมให้มันมีการเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องนะครับผมมีการฝึกมันนะนะครับทำให้ ไอ้กล้ามเนื้อที่อยู่บริเวณ lower body ของเราแกนกลางลำตัวของเราครับผมมันมีความแข็งแรง มันมีความทนทาน และมีประสิทธิภาพมากขึ้นอย่างที่ผมเคยบอกไปเมื่อคลิปก่อนๆนะเกี่ยวกับเรื่องของการฝึก weight training ครับผมนะครับการฝึก weight training จะทำให้ มวลกระดูกของเรามันมีความแข็งแรงถูกไหมนะผมนอกเหนือจากมวลกระดูกแล้วนะครับผมเอ็นนะครับผมและข้อต่อต่างๆก็จะมีความแข็งแรงเพิ่มขึ้นด้วยจากการที่เราฝึก weight training โดยเฉพาะอย่างยิ่งการฝึก King of Exercise เนี่ยนะผมคือการฝึกท่า squat นี้จะทำให้เอ็นข้อต่อแล้วก็กล้ามเนื้อแล้วก็มวลกระดูกของเรามันมีความแข็งแรงครับผมเพราะฉะนั้นเมื่อทั้ง สี่ อย่างนี้ครับผมมันมีความแข็งแรงแล้วนะครับมันจะช่วยลดอาการบาดเจ็บ หรือว่ามันจะช่วยลดความเสี่ยงที่คุณจะเจออาการบาดเจ็บ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตประจำวันนะครับผมการเล่น weight training การออกกำลังกาย การไปเล่นกีฬา หรือว่าอะไรก็ตามครับผมนะครับมันจะช่วยลดความเสี่ยงที่จะทำให้คุณเจออาการบาดเจ็บ อย่างมีนัยสำคัญเลยแหละ คืออย่างมากเลยแหละครับผมเนื่องจากว่าพอคุณมันแข็งพอคุณแข็งแรงแล้วคุณมีสรีระที่แข็งแรงแล้วครับผมคือคุณก็แทบจะไม่ต้องกลัวแล้วว่าเฮ้ยมันจะมีอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นง่ายครับผมผิดกับคนที่ไม่ออกกำลังกายครับผมนะหรือผิดกับคนที่ไม่ squat นะครับผมเราพบว่าคนที่ไม่ squat หรือไม่ออกกำลังกายเนี่ยมีอาการบาดเจ็บที่ง่ายกว่านะครับผมมีมีอาการบาดเจ็บที่รุมเร้าแล้วก็รบกวนเขาเนี่ยมากกว่าคนที่ฝึกท่า squat เป็นประจำนะครับผมอันนี้คือเราเห็นกันบ่อยๆเลยในยิมนะครับผมคือไม่มีมันคือเราแทบจะปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเฮ้ยจริงๆคนที่ฝึก lower body หรือว่าฝึกขาเป็นประจำเนี่ยครับผมจะมีความแข็งแรงแล้วก็มีความทนทานของกล้ามเนื้อเนี่ยมากกว่าคนที่ไม่ออกกำลังกาย อย่างเช่นยกตัวอย่างนะอย่างเช่นคนที่เตะฟุตบอลเป็นประจำหรือคนที่เล่นบาสเป็นประจำครับผมนักกีฬาบาสเกตบอลหรือว่านักกีฬาฟุตบอลเนี่ยนะครับผมเพื่อนๆเราเนี่ยถ้าเริ่มอายุเยอะขึ้นไปไงนะผมเข่าแม่งไปหมดแล้วคือผ่าเข่าบ้างเอ็นเข่าฉีกบ้างนะครับผม เอ ซี แอล แม่งขาดบ้างเอ็นไขว้ขาดอะไรพวกนี้นะครับผมแต่ถ้าเกิดใครก็ตามครับผมที่เป็นนักกีฬาเหล่านี้นะไม่ว่าจะเป็นนักฟุตบอลหรือนักบาสครับผมที่ยังคงเล่น weight training อยู่แล้วก็ไปเตะฟุตบอลครับผมจะพบว่าเฮ้ยพวกไอ้พวกเพื่อนพวกเนี้ยนะผมไอ้คนพวกเนี้ยแม่งไม่ค่อยเจ็บ หรือคือต่อให้โดนเสียบ หรือว่าโดนกระแทกโดนปะทะต้องล้มอะไรเงี้ยนะผมก็ไม่ค่อยเจ็บคือแบบเออมึงเสียบกูมาดิอะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่ว่าเสียบเข้ามาจนขาหักนะไม่ใช่นะนะครับแต่ว่าคือเหมือนแบบเจอปะทะเจอแรงปะทะหน่อยเนี่ยนะครับหรือหกล้มหรือว่าเคลื่อนไหวผิดจังหวะเนี่ยนะครับผมก็ไม่เจอปัญหาพูดง่ายว่าการ squat เนี่ยครับผมเป็นพื้นฐานเลยแหละที่ทำให้เรามีสภาพร่างกายที่แข็งแกร่งนะครับผมแล้วก็แข็งแรงเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ช่วยลดความเสี่ยงที่เราจะเจออาการบาดเจ็บจากการใช้ชีวิตประจำวันของเรานั่นเองนะครับผมนี่คือความเจ๋งข้อที่สองนะนะครับผมมาในข้อที่สามครับคือมันช่วยเผาพลังงานได้อย่างมหาศาลเลยครับผมจากการฝึก weight training นะครับผมคือการ squat นั่นเองนะครับการ squat ครับผมนะครับผมสามารถที่จะเผาพลังงานได้เยอะที่สุดในบรรดาการฝึก weight training ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการ bench press นะผมดึงข้อคุณเรียกคุณหามาเลยนะผมคุณไปหามาเลยว่ามีท่าไหนที่มัน burn ได้มากกว่า squat บอกมาเลยครับผมไม่มีนะครับผมไม่มีแม้แต่การฝึกโยคะพิลาทิสการไปต่อยมวยครับผมนะครับในหนึ่ง movement นะผมพูดถึงหนึ่ง movement นะผมการเคลื่อนไหวหนึ่งครั้งนะครับผมการ squat สามารถเผาพลังงานได้มากกว่า ทุกๆ movement นะครับผมที่มีอยู่บนโลกใบนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมคือถ้าเกิดใครที่มองในเรื่องของการเผาพลังงาน ในเรื่องของการลดไขมันส่วนเกินนะครับผมหรือต้องการที่จะ maintain six pack ของตัวเองไว้นะครับผมการฝึกขาหรือว่าการฝึกท่า squat นะครับผมช่วยให้คุณสามารถเผาพลังงานได้แบบมหาศาลจริงๆนะครับช่วยทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะกินได้อย่างอิสระมากขึ้นสำหรับคนที่แบบมีรูปร่างที่ดีอยู่แล้วนะแล้วก็แบบเหมือนเอออยากจะกินแบบฟรีๆหน่อยวะคือแบบเออก็อยากจะกินขนมอยากกินพิซซ่าวะอยากกินไอ้นู่นไอ้นี่อะไรเงี้ยนะครับผมคุณสามารถกินได้ถ้าเกิดคุณยังคงเป็นคนที่ฝึกกล้ามเนื้อขาเป็นประจำก็จะเจอว่าเฮ้ยคือจริงๆเราก็ไม่ได้อ้วนง่ายขนาดนั้นนะเว้ยจากการที่เราเอ่อกินอาหารหรือว่ากินของหลุดๆไปหรือว่าบางทีไปกินบุฟเฟ่บ่อยๆอะไรประมาณนี้ครับผมถ้าคุณยังคงฝึกขาอยู่ยังเล่นขาอย่างหนักนะครับผมโดยเฉพาะการฝึก squat เป็นประจำเนี่ยนะครับผมจะช่วยทำให้คุณสามารถเผา extra calories หรือว่าเผาพลังงานส่วนเกินเนี่ยออกไปได้อย่างมีประสิทธิภาพเลย แล้วอีกเช่นกันครับผมถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ใส่ใจในเรื่องของการลดไขมันส่วนเกิน หรือลดน้ำหนักลง หรือลดขนาดของร่างกายลงครับผมนะครับก็คือพูดง่ายว่าอยากจะผอมลงนั่นแหละนะครับผมการ squat ถือเป็นหัวใจหลักนะครับของการลดน้ำหนักของคุณเลยนะครับผมคุณทิ้งมันไม่ได้นะครับผมคือทุกคนที่อยู่ในโปรแกรมของ Six Pack Project จริงๆแล้วเนี่ยทุกคนเลยครับผมที่อยู่ในโปรแกรมลดน้ำหนักนะครับควรจะต้องฝึกท่า squat เป็น และจะต้องฝึกท่า squat ให้ได้ครับผมครับเพราะมันช่วยทำให้คุณสามารถเผาพลังงานได้เยอะจริงๆในหนึ่ง session นะครับผมคือเมื่อเทียบกันนะคือมันมีมันก็เป็นตลกเหมือนกันตรงที่ว่าคือแบบมันมันก็จะมีคนที่แบบเอ้ยฉันสามารถผอมได้โดยที่ไม่ต้องออกกำลังกายนะครับผม เขาก็จะบอกว่าเอ้ยเขาอยู่เฉยๆเขาก็ผอมได้นะครับผมแต่มันจะดีกว่าไหมมันจะดีกว่าไหมถ้าคุณหันมาออกกำลังกายด้วยนะครับผมโดยเฉพาะอย่างยิ่งการ squat ครับผมจะช่วยทำให้คุณสามารถเผาพลังงานได้เร็วกว่าการที่คุณอยู่เฉยๆแน่นอนอยู่เฉยๆมันผอมได้อยู่แล้วอันนี้ผมไม่เถียงหรอกนะผมคุณอดอาหารมันก็ผอมแล้วเออทำเป็นเล่นไปนะครับแต่ว่ามันจะดีกว่าไหมถ้าเกิดคุณ squat เป็น คุณสามารถฝึกมันได้แล้วมันจะช่วยทำให้คุณสามารถ ผอมได้เร็วกว่าคนที่อยู่เฉยๆอีกอ่านะครับผมนี่คือข้อที่หนึ่ง สองคือมันทำให้คุณแข็งแรงนะทำให้คุณมีมวลกล้ามเนื้อเพิ่มมากขึ้นนะครับผมแทนที่คือคนอยู่เฉยๆเนี่ยต้องคุมอาหารทั้งชีวิตนะครับผมถึงจุดๆหนึ่งอ่ะนะครับสำหรับคนที่ฝึกพวกกล้ามเนื้อขาเป็นประจำครับผมนะครับจะเจอว่าพอผอมลงแล้วพอหุ่นดีแล้วเขากินค่อนข้างอิสระเลยแบบเหมือนกินบ้ากินบอกินกินแบบเฮ้ยมึงอันนี้คือมึงจะกลับมาอ้วนใหม่เหรอเฮ้ยไม่กูรู้วิธีเว้ยกูรู้วิธีในการเผา <laughs> ก็คือการ squat นั่นเองนะครับเพราะงั้นฝากเอาไว้เลยนะสำหรับการ squat ครับผมเจ๋งมากเผาพลังงานได้มหาศาลโคตรเยอะสุดยอดไม่ใช่แค่ใช้ขาอย่างเดียวนะนะผมมันใช้แกนกลางลำตัวมันใช้กล้ามเนื้อมัดอื่นด้วยนะผมอย่างที่ผมบอกนะมันใช้กล้ามเนื้อโคตรเยอะเลยยิ่งใช้กล้ามเนื้อเยอะเท่าไหร่เรายิ่งเผาพลังงานได้มากขึ้นเท่านั้นนะครับผมมาในข้อที่สี่ครับผมก็คือมันช่วยเพิ่มศักยภาพทางกายให้กับเราเนี่ยเพิ่มมากขึ้นครับผมโดยเฉพาะนักกีฬาครับผมโดยมันมีงานวิจัยตัวหนึ่งครับผมของ Journal of Sport Science and Medicine ครับผมนะครับได้ทำการทดลองเอาไว้นะเกี่ยวกับเรื่องของการฝึกท่า jump squat ครับผมก็คือการ squat แล้วก็กระโดดขึ้นนะแล้วก็ลงมาใหม่แล้วก็กระโดดขึ้นไปใหม่ครับผมโดยเขาให้ผู้เข้ากับผู้เข้าทำการทดลองครับผมทำท่า jump squat ฝึกท่า jump squat เนี่ยครับผมสามครั้งต่อสัปดาห์นะครับผมเป็นระยะเวลาแปดสัปดาห์ติดต่อกันนะครับผลงานวิจัยนี้พบว่าผู้เข้าทำการทดลองครับผมมีศักยภาพทางกายที่เพิ่มสูงขึ้น นะครับสิ่งที่เขาพัฒนาขึ้นได้คือความเร็วในการ sprint นะครับผมแล้วก็การเคลื่อนไหวแบบใช้แรงระเบิด เช่นการกระโดดนะครับผมการเปลี่ยนทิศทางอะไรพวกนี้นะครับผมเขามีความเร็วที่เพิ่มมากขึ้นเขามีศักยภาพในการกระโดดไปข้างหน้านะครับผมหรือว่าการเปลี่ยนทิศทางได้รวดเร็วมากขึ้นครับผมจากการฝึกท่า jump squat สามครั้งต่ออาทิตย์เป็นเวลา แปด สัปดาห์นะครับเพราะฉะนั้นนะผมคนที่เป็นนักกีฬานะครับผมคนที่เป็นคนที่เหมือนอะไรอะชอบแข่งขันกีฬาเป็นประจำครับผมนะครับก็จะเจอว่าการฝึกขานะครับผมโดยเฉพาะท่า squat พวกนี้นะครับผมจะช่วยทำให้คุณมีศักยภาพทางกายที่สูงเพิ่มมากขึ้นได้ จริงๆมันมันไม่ใช่แค่ท่า jump squat หรอกนะครับผมท่า squat ทุกๆท่าครับผมช่วยเพิ่มศักยภาพทางกายทั้งหมดครับผมนะครับนักเรียนของผมครับผมที่เป็นนักกีฬาทุกคนทราบดีครับผมถ้าเจอหน้าผมนะครับผมเตรียมตัวเลย <laughs> เจอ squat เกือบเจอทุกวันนะครับไม่ว่าจะเป็น front squat นะครับผม overhead squat back squat นะครับ goblet squat sumo squat ว่ามาเลยครับผม squat ทุกรูปแบบผมจัดให้ทั้งหมดนะครับผมเพราะว่าประโยชน์ของการ squat เนี่ยมันโคตรเยอะเลยมันเยอะจริงๆครับผมมันช่วยทำให้นักวิ่ง นักปั่นจักรยาน นักบาส นักฟุตบอลนะครับนักวอลเลย์อะไรพวกนี้นะครับผมมีความแข็งแรงแล้วเขาสามารถที่จะฝึกได้ดีขึ้นนะครับผมสามารถซ้อมกีฬาได้โดยที่ไม่ต้องกลัวบาดเจ็บข้อที่หนึ่ง สองคือเขามีศักยภาพทางกายที่สูงขึ้น เขาสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้แบบไม่ยากนะครับผมคู่ต่อสู้ครับผมนะครับในยุคปัจจุบันนี้นะที่อยู่ในวงจรการแข่งขันกีฬาในปัจจุบันครับผมนะครับยังมีการฝึก weight training ที่น้อยอยู่ผมพูดเลย เพราะฉะนั้นนี่คือหนทางในการสอดแทรกตัวเข้าไปเป็นระดับ top ของประเทศ หรือระดับ top ของเกมของคุณนะครับผมว่าเฮ้ยถ้าเกิดคุณอยากจะเก่งใช่ไหมถ้าคุณอยากจะเป็นหนึ่งเป็นเต้ยนะครับผมคุณจะต้องฝึกขา โดยเฉพาะอย่างยิ่งการฝึกท่า squat นะครับผมจะช่วยทำให้คุณ มีแต้มต่อที่เหนือกว่าคู่แข่งของคุณแบบแบบเยอะเลยแหละนะครับผมคือเอาง่ายๆเลยสมมติผมเล่นผมเล่นบาสใช่ไหมนะครับผมสิ่งที่ผมเจอนะสำหรับคนที่เล่น weight กับนักกีฬาที่ไม่เล่น weight ครับผม <laughs> โอ้โหเดินเข้าไปนี่คือถ้าเกิดลองแบบเล่นดูนะคือเล่นไปสักห้านาทีสิบนาทีเนี่ยเรารู้แล้วว่าเฮ้ยคู่แข่งของเราอ่ะมึงไม่เล่น weight นี่หว่า มันไม่แข็งแรง <laughs> มันไม่แข็งแรงลูบปากเลยครับมือลูบปากเลยแบบกูจะกระแทกมึงยังไงก็ได้กูจะเบียดมึงยังไงก็ได้กูจะบดมึงยังไงก็ได้กู speed กูก็เร็วกว่ากูก็โดดสูงกว่าอะไรประมาณนี้คือแบบการออกตัวนะครับผมการ sprint ทุกอย่างครับผมครับเราเหนือกว่าเขาหมดทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้นการฝึก weight training ช่วยคุณได้มากจริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งการฝึกท่า squat ผมย้ำเตือนตรงนี้เลยนะครับผมนี่คือความเจ๋งข้อที่สี่แล้วนะมาในข้อที่ห้าครับผมสำหรับคนที่สนใจในเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อครับผมการฝึกท่า squat ครับผมจะทำให้เกิด hormonal response ก็คือการกระตุ้นฮอร์โมนที่มากกว่าการฝึกในรูปแบบอื่นๆครับผมนะครับอย่างที่ผมบอกไปเมื่อตอนต้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการต่อยมวยพิลาทิสโยคะ calisthenics อะไรเงี้ยนู่นนี่นั่นนะครับผมคือแน่นอนการออกกำลังกายทุกชนิดครับผมกระตุ้นฮอร์โมนได้ดีนะครับทั้งหมดนะครับแต่ไม่มีเอ็กซ์ไซส์ไหนเลยครับผมที่กระตุ้นฮอร์โมนได้ดีเท่ากับการฝึกท่า squat อันนี้ผมไม่นับ deadlift นะ deadlift ก็ถือเป็นหนึ่งใน King of Exercise นะครับแต่วันนี้ผมพูดพูดถึงพูดถึงเรื่องของ squat นะนะครับผมสาย deadlift อย่าเพิ่งน้อยใจนะครับผมเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวมาพูดเรื่องของ deadlift บ้างนะครับแต่วันนี้เอาเรื่องของ squat ก่อนนะครับผมไม่มีเอ็กซ์ไซส์ไหนครับผมนะครับผมที่ กระตุ้นฮอร์โมนได้ดีเท่า squat อีกแล้วนะครับมันกระตุ้นฮอร์โมนได้ดีมากครับผมกระตุ้นฮอร์โมนอะไรบ้างนะครับผมหนึ่งเทสโทสเตอโรนครับช่วยในเรื่องของการสังเคราะห์โปรตีนและสร้างกล้ามเนื้อใช่ไหมสอง growth hormone ช่วยในเรื่องช่วยในเรื่องของการเผาผลาญไขมันและสร้างเนื้อเยื่อใหม่ๆสร้างกล้ามเนื้อนะครับผมแล้วก็เรื่องของการฟื้นตัวนะครับผมสามนะครับผมคือฮอร์โมนเลปตินครับผมฮอร์โมนแห่งความพึงพอใจความอิ่มมันตลกไหมคือการ squat ทำให้เลปตินแม่งออกมาด้วยนะครับผมสี่คือโดพามีนครับผมฮอร์โมนแห่งความสงบเมื่อคุณฝึกหนักๆเข้าครับผมฮอร์โมนแห่งความสงบมันออกมาเยอะขึ้นทำให้คุณมีความฟินมีความโด๊ปหลังจากที่คุณฝึกเสร็จหลายคนเจอปรากฏการณ์นี้ครับผมคือหลังจากวันที่ฝึกขาหรือฝึก squat หนักๆครับผมครับเขามีความฟินมันเป็นสาเหตุว่าทำไมเนี่ยคือเราไม่เข้าใจคนกลุ่มนี้เลยครับคนที่แบบเล่นขาเป็นประจำว่าเฮ้ยมึงเล่นขาอะไรเยอะแยะมากมายวะอะไรเงี้ยนะผมส่วนหนึ่งนะครับผมมันคือความฟินนะมันคือความแบบเคลิ้มหลังจากฝึกแบบคือมัน รู้สึกดีอะบอกไม่ถูกอะมันเหมือนมันเหมือนเคลิ้มอะครับผมมันเหมือนมันดีอะมันดีต่อใจอะไรเงี้ยนะครับผมและที่สำคัญครับผมมันทำให้เอนโดรฟินครับผมฮอร์โมนแห่งความสุขหลั่งออกมามาก กว่าปกติครับผมเนื่องจากว่ามันมีการกระตุ้นของกล้ามเนื้อที่มากกว่าครับผมครับเราก็รู้กันอยู่นะครับผมเวลาเราเล่น weight training หรือว่าออกกำลังกายเนี่ยหนักๆเนี่ยครับผมมันจะมีฮอร์โมนตัวนี้ฮอร์โมนแห่งความสุขตัวนี้เอนโดรฟินเนี่ยหลั่งออกมาเยอะเป็นพิเศษถูกไหมนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับผมนะครับใครที่มีอาการว่าเสี่ยงๆว่าจะเป็นโรคซึมเศร้านะครับผมหรือเสี่ยงๆว่าแบบเฮ้ยจะมีความเครียดอะไรประมาณนี้ครับผมการ squat ครับผมนะครับช่วยคุณได้โคตรเยอะนะบางบางทีเนี่ยคือมันดูเหมือนจะเครียดใช่ไหมแบบเชียร์คุณต้องไปแบกบาร์หนักๆหรือว่าต้องไป squat ต้องไปเล่นขาอะไรประมาณนี้แต่คุณลองดินะครับคุณลองคุณลอง squat ดูครับผมแล้วคุณจะเจอว่าเฮ้ยมันมีการกระตุ้นฮอร์โมนที่แบบมหาศาลเลยนะครับผมมาทำให้ mood คุณดีนะทำให้อารมณ์ของคุณดีทำให้กล้ามเนื้อของคุณเนี่ยมันมีพัฒนาการที่ดีครับผมทั่วร่างกายไม่ใช่แค่ขาเท่านั้นนะครับผมทำให้การกินอาหารของคุณมันมีประสิทธิภาพคือคุณจะอิ่มอย่างสมเหตุสมผลโอเคไหมเนื่องจากมีฮอร์โมนเลปตินออกมานะครับผมสี่เลยคือการฟื้นตัวของร่างกายคุณมันมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นครับผมนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมคือการ squat ครับผมเป็นหัวใจหลักของการพัฒนารูปร่างของเราเลยทีเดียวนะครับผมพลาดไม่ได้เลยจริงๆครับผมแต่จริงๆมันจะมีหลายคนนะครับผมที่มีปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บเกี่ยวกับหัวเข่าเกี่ยวกับหลังส่วนล่างเกี่ยวกับเกี่ยวกับสะโพกครับผมนะครับการ squat ก็ยังเป็นอะไรที่คุณจะต้องฝึกอยู่ดีนะครับผมแต่ฝึกอย่างระมัดระวังและทำในฟอร์มที่ถูกต้องนะครับผมและเริ่มจากน้ำหนักเบาๆเบาที่สุดคือเริ่มจาก bodyweight นะครับผมถ้าเกิดคุณยัง squat แบบตัวเปล่าไม่ได้การนั่งบนลูกบอลการนั่งบนเก้าอี้การลุกนั่งพวกนี้ก็เป็นการ squat เหมือนกันครับผมก็ช่วยทำให้คุณสามารถที่จะมีสรีระที่ดีได้แล้วก็สามารถทำให้คุณมี lower body ที่แข็งแรงได้นะครับผมหลายคนเนี่ยตกม้าตายตรงที่ว่าอย่างนี้ครับ มีอาการบาดเจ็บที่หลังล่างมีอาการบาดเจ็บที่เข่ามีอาการบาดเจ็บตรงนู้นตรงนี้บริเวณ lower body ครับผมแล้วก็ไม่กล้าที่จะ squat แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมคือผมเนี่ยเข้าออกโรงพยาบาลเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเข้าออกบ่อยมากเยอะมากจริงๆนะครับผมแล้วสิ่งที่นักกายภาพให้ผมทำคืออ่ะเจ็บ lower body ใช่ไหมอ่ะไปเล่นขาสิไป squat สินะครับผมไปพัฒนาความแข็งแรงของกล้ามเนื้อมาครับผมของ lower body มันทำให้อาการบาดเจ็บบริเวณข้อต่อบริเวณเอ็นของคุณมันลดน้อยลงครับผมให้กล้ามเนื้อมันเข้ามาช่วยเหลือนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับผมผมพูดตรงนี้เลยว่าการ squat ครับผมมีประโยชน์อย่างยิ่งนะครับผมที่ทำให้คุณสามารถที่จะพัฒนา องค์รวมของสุขภาพของคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปร่าง สุขภาพฮอร์โมนนะครับผมพละกำลัง ความแข็งแรงด้านการออกกำลังกาย การเล่นกีฬาของคุณครับผมช่วยได้ทั้งหมดครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมมา squat กันเถอะนะครับผมถ้าไม่รู้ว่า squat ยังไง ก็ดูช่อง Six Pack Project นะครับผมเดี๋ยวสอนแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับจริงๆทำคลิปทำทำคลิปวิดีโอไว้แล้วแหละนะครับผมก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับผมว่าการ squat ที่ดีที่ถูกต้องเนี่ยทำอย่างไรนะครับผมก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าคุณชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่ผมจะมานำเสนอในทุกๆสัปดาห์นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเราเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ